อยากมีกุหลาบดอกโตๆ สวยๆ หอมๆ แบบไม่มีโรค ไม่มีแมลงกวนใจไหมครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับฉบับเกษตรชฎาเทพมาบอกต่อ อย่างแรก เลือกพันธุ์กุหลาบที่เหมาะกับบ้านเรา จะเป็นกุหลาบตัดดอก หรือกุหลาบเลื้อยก็ได้ครับ ต่อมา ดินสำคัญมาก ต้องโปร่ง ร่วนซุย ผสมขี้วัวเก่าๆ กับแกลบดำ แนะนำพ่นชฎาเทพดินฟู ปรับปรุงดิน รากจะแตกดี แข็งแรง รดน้ำตอนเช้านะครับ อย่าให้แฉะเกินไป ไม่งั้นเชื้อรามาแน่นอน บำรุงต้น ใบ ใช้โกโก้ ช่วยให้ต้นแข็งแรง ต้านโรคได้ แต่พอเข้าช่วงออกดอก เร่งเลยครับ ใช้โดโดพ่น 7 วันครั้ง ช่วยให้ดอกจะโต สีสด กลีบหนา ไม่ร่วงง่าย ส่วนแมลงไม่ต้องห่วง ใช้น้ำส้มควันไม้ ผสมกับน้ำหมักสะเดา ฉีดพ่นอาทิตย์ละครั้ง แมลงหายเรียบ ทำตามนี้กุหลาบที่บ้านเพื่อนๆ รับรองบานสวย หอมฟุ้งเหมือนสวนชฎาเทพเลยครับ